สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาวคนใหม่แฉอีก สาวคนใหม่แฉ สามีไอซ์อภิษฎา ช็อกโดนขอแต่งงานมีลูก แถมเพิ่งเลิกได้ 2 เดือน ยังไม่จบง่ายๆสำหรับประเด็นสุดร้อนแรง กรณีนักแสดงสาวไอซ์อภิษฎา ถูกสาวปริศนาสร้าง IG ขึ้นมาแฉสามีของเธอแบบไม่มียั้ง หลังจากที่เธอออกมาประกาศข่าวดีตั้งครรภ์ได้ 3 เดือน เราขอแชร์ในฐานะผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เคยมีความเกี่ยวข้องกับผู้ชายที่ถูกนำมาพูดถึงใน IG ที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้ปล.เราไม่ได้เป็นคนทำแอคนั้นนะคะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณ ส่วนแอคนี้เราก็สร้างขึ้นมา เพราะไม่ต้องการเปิดเผยตัวตน เนื่องจากเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าภาคภูมิใจเลยสักนิด อาจจะเขียนไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่พยายามเรียบเรียงภาษาไทยให้ดีที่สุดแล้ว ตั้งแต่ที่เราได้เห็นทุกอย่างใน IG นั้น สิ่งที่เรารู้สึกคือเจ้าของแอคเขียนทุกอย่างออกมาจากอารมณ์ที่มีความโกรธ ขุ่นข้องหมองใจ เราคิดว่าผู้หญิงที่มีส่วนร่วมในแอคนั้นคงถูกกระทำมาพอสมควร เพียงแต่สแกมเมอร์การออกมาโพสต์มันอาจจะดูเกรี้ยวกราด จนทำให้คนที่เสพไม่เชื่อ และมองไปอีกมุม สาเหตุที่เรารู้สึกแบบนี้เพราะเรารู้จักผู้ชายคนนี้ และหลายๆสิ่งในแอคนั้นเขียน เราเองเคยสัมผัสด้วยตัวเองมาเกือบทุกเรื่อง ขอย้ำว่าเกือบนะคะ ไม่ใช่ 100% เรื่องอื่นๆไม่ขอพูดถึง ยกเว้นมุมหนึ่งที่เราหวังว่าคนลองทำความเข้าใจใหม่ เราเจอกับผู้ชายคนนี้ประมาณ 2 ปีกว่า ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้เดทใครเป็นเวลานาน เพราะเรามองความสัมพันธ์แบบจริงจังเท่านั้น ปกติแล้วเวลาจะเดทกับใคร คำถามที่มักจะถามเสมอคือ What are you looking for ในแง่ของความสัมพันธ์ ซึ่งฝรั่งส่วนมาก ถ้ามองหาแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว หรืออื่นๆ ก็จะค่อนข้าง honest และแสดงความชัดเจนตั้งแต่แรก สำหรับคนที่ไม่รู้เราก็จะถาม ถ้าเกิดว่าเขาไม่ looking for anything serious เราก็จะ respect ใน choice ของเขา และบอกปฏิเสธไปอย่างเข้าใจว่าขอโทษพอดีฉันไม่ได้มองหาอะไรแบบนั้น แต่ว่าขอให้เธอโชคดีละกันนะ ใดๆตรงนี้เรามองอย่างน้อย ควรมีความ honest และเคารพใน choice ของคนอื่น กับผู้ชายคนนี้เราคุยกันตั้งแต่ต้น เรามองหาอะไร เขามองหาสิ่งเดียวกัน เป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้ไปกันต่อ เพราะเราถูกทำให้เข้าใจว่ามีความต้องการเหมือนกัน ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าสุดท้ายแล้ว เขาจะต้องเลือกเรา แต่อย่างน้อยจุดเริ่มต้นคือ ต้องการสิ่งเดียวกัน ปลายทางจะลงเอยหรือไม่ค่อยดูกันไป ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างรักเอยเตยหอม ในช่วงหลายเดือนแรก เราถ่ายรูปด้วยกัน แต่ไม่เคยลงรูป เพราะเขาบอกว่าเป็นคน private มาก เราก็ respect ในความต้องการของเขา และเราไม่เคยรู้สึกอยากจะเอารูปมาลงเพื่อประกาศอะไรกับใคร ตอนนี้ก็พอจะเข้าใจสาเหตุแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเราเริ่มรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียว แต่มันจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราคิดไปเอง เราเป็นคนผิดทุกครั้ง พอเราเริ่มสงสัยจนตัดสินใจถอยออกมา เพราะถึงแม้เราจับอะไรไม่ได้แต่เรามั่นใจมากว่าเขามีคนอื่น เราเลยตัดสินใจปล่อยให้เขาไปมีความสุขให้พอ ถ้าหากพอแล้วคิดจะกลับมาค่อยว่ากัน ความสัมพันธ์หลังจากนั้นเลยเป็นแบบ on and off เขากลับมาง้อบอกรักคิดถึง เราก็กลับไปคืนดี แล้ววันดีคืนดีก็ห่างกันไปอีก เวลาหายหน้าไปก็เบลมเราไปไปมามาอยู่แบบนี้ วิธีการที่เราถูก manipulate ในความสัมพันธ์มัน toxic และส่งผลกระทบต่อจิตใจมาก เราอยู่ในความสับสน ความเศร้า ความไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ที่เขียนมาทั้งหมดนี้เราแค่อยากจะแชร์ ให้คนเข้าใจอีกมุมว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าผู้ชายไม่เลือก แล้วผู้หญิงจะมาโวยวาย แต่อีกมุมของเรื่องคือ ผู้ชายไม่ว่าจะมี financial status แบบไหน เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้กับผู้หญิงทั่วไป การที่คุณต้องการความสัมพันธ์แบบเล่นๆ หรือชั่วคราว คุณมีสิทธิ์ที่จะทำได้ ถ้าหากผู้หญิงเขาโอเค และต้องการแบบเดียวกันกับคุณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือเราถูกทริคให้เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบที่เราไม่ได้ต้องการ แล้วเราก็ไม่เคยรู้ ไม่แน่ใจ เราพยายามหาคำตอบตลอดเวลา แต่หาไม่ได้ มันพัฒนาไปเป็นความสับสน กังวลใจ ไม่สบายใจ เราคุยกันมาตลอดว่าอยากมีครอบครัว เคยพยายามมีลูกกัน เรื่องแต่งงานเขาก็เคยพูดกับเราเมื่อปลายปีที่แล้ว ไทม์ไลน์คงไม่พูดมาก เพราะคงกระทบกับใครอีกหลายคน ใน IG นั้น ทั้งคนที่มาเมนว่าเคยเดทต่างๆ คนที่เคยเจอผู้ชายคนนี้จริงๆ คงรู้ว่ามันจริง ตั้งแต่ที่เราเห็นรูปใน IG แทบจะเป็นลม ตกใจมาก เพราะทุกที่เราเคยอยู่มาทั้งหมด สิ่งที่ผู้หญิงเคยคบกับเขามาเขียนแต่ละคน เราอ่านแล้วรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ เพราะมันเป็นเรื่องที่เรารู้และเคยสัมผัสมาก่อน ช่วงที่อยากจะมีลูกกัน เราคิดกับตัวเองว่าโอเคไหม จริงอยู่เขามีฐานะ แต่ถ้าสามีของเราจะ F around กับคนทั่วไป มันจะมีความสุขได้ยังไง ครั้งสุดท้ายที่เขาชวนเราไปทริปคือเมื่อ 2 เดือนก่อน ประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนวันเดินทาง เรารู้เรื่องจากเพื่อนว่าเขาเคยไปเดทกับผู้หญิงคนหนึ่งไทม์ไลน์เดียวกันกับเรา ผู้หญิงคนนั้นดันสืบจนรู้มาว่าเขาคบดาราคนหนึ่งอยู่ด้วย พอได้เห็นรูปต่างๆ เหมือนความสงสัยที่เรามีมานาน กระจ่าง ตาสว่าง เราช็อกแต่ตัดสินใจตัดเขาออกจากชีวิตทันที ไม่ได้พูดว่าสาเหตุคืออะไร เพราะคิดว่าพูดไปคงไม่มีวันยอมรับเหมือนเดิม คนที่ทำแบบนี้ทำให้ผู้หญิงต้องจมอยู่กับความทุกข์เป็นปีๆ ขณะที่เขาตื่นมา move on ทำแบบเดียวกันกับคนอื่นๆ ตั้งกี่คน มันไม่แฟร์ และมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเป็นที่ยอมรับของสังคม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ